สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับ Jele Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่เกม Atlantica Online นะคะ เซิร์ฟเวอร์ของค่าย Gen Play นะคะ เป็นค่ายใหม่ที่จะมาเปิด Atlantica Online นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วง closed beta ช่วงทดสอบ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำระบบบ้านนะคะ ระบบบ้านในเกม Atlantica นะคะ นี่ ระบบบ้านนี่มีความสำคัญมากนะ เรามาที่ roam นะคะอันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะซื้อบ้านเรามาที่ roam นี่ หรือว่าเราจะ warp ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วมาที่ My Home นะคะ เราจะมาซื้อบ้านกับ ABC ตัวนี้ นี่แมวตัวนี้นะคะ บ้านราคา 100 ล้านนะคะ จะมี 3 แบบนะ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ ก็ให้เราเลือกมาแบบหนึ่งนะคะ พอซื้อเสร็จแล้วนี่เจทำการซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ซื้อไปแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ My Home นะคะ ระบบเนี้ยก็คือว่าเราจะไปเข้าไปในบ้าน ในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในบ้านเนี่ยก็จะใช้เก็บมือ ใช้เก็บสัตว์ขี่หรือโชว์สัตว์ขี่ที่เรามีนะคะ นี่เห็นไหมอย่างเจขี่เสืออยู่มันก็จะมาตรงนี้ ถ้าเก็บลงในสมุด นี่ เก็บในสมุดเพื่อสะสมแต้มนะคะ นี่ในสมุด มันก็จะมีให้ลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จก็จะมาส่งที่เห็นไหมไปยังที่ home เห็นไหมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่มันก็จะมาเรียงกันนะ เท่มากอีกหน่อย ในนี้ก็จะมีนะคะกล่องจดหมายสามารถส่งจดหมายให้เพื่อนได้นะคะ แล้วก็จะมีระบบแบบว่า เอามาให้มือยืนอ่ะแรงนี่จะให้มือยืนดูนะ นี่ ยืนมันก็เหมือนเป็นการฝากมือไว้ในบ้านเรานะคะ เพราะว่าอีกหน่อยมือมันจะเยอะมากนะคะ เราก็จะมายืนนี่ยืนในนี้มือที่เราไม่ใช้ก็มายืนพอยืนเนี่ยมันจะร้องขอของขวัญทุกๆ2 ชั่วโมง ถ้าเรามีของขวัญมอบให้เขาเนี่ย มันก็จะได้ EXP นะคะอ่ะอีกที่หนึ่งก็คือห้องฝึกซ้อมนะคะ นี่เห็นไหมใส่เอาไว้จำนวนการฝึกซ้อมนะคะ20 ครั้ง ใส่แล้วก็จะ add มือเข้าไปปุ๊บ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 นะคะ เพื่อเป็นการส่งไปฝึกซ้อมมันก็จะได้ EXP ได้ของด้วยนะน่าจะมีของด้วยนี่กดฝึกฝนก็จะเสียเงินนะคะ แล้วก็เสียของชิ้นนี้ ชิ้นนี้หาได้จากโบนัส monster นะเวลาเราตี monster มันจะได้นะคะ ตอนเลเวลสูงๆแล้วเราจะได้โบนัสที่เหมือนได้กล่องได้อะไรเงี้ยนี่มันก็จะได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะมีนี่เราสามารถจ้างเป็นเชฟนะคะ ก็คือใช้โรบินฮูดตัวนี้นะคะ นี่นะคะหนูตัวนี้ขั้นให้ถึง 80 นะคะเลเวล80 แล้วจะจ้างมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ มันเป็นใช้ craft นะครับ อาหารได้นะคะ craft อาหารได้ ตัวนี้จะเป็นช่าง ช่างเนี่ยก็จะมีปืนกับนักดาบ ปืนแบบว่าปืนตัวแรกเลยนะ ปืนอะเนี่ย ปืนก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อัพเหมือนกัน 80 แล้วก็มาจ้างมาเป็นมายืนในบ้านนะคะ มายืนเป็นตัว craft ของในบ้านได้นะคะ แล้วก็ตัวนักดาบนะ ส่วนถ้าตรงเป็นพ่อครัวเนี่ยพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยจะมีไวกิ้ง ด้วยอีกตัวหนึ่งถามว่าทำไมเราต้องทำตัวพ่อครัวเนี่ยเพื่อเราจะมาจัดบัฟปาร์ตี้
Get ready.
นี่ buff ปาร์ตี้ก็คือชากิวนี่ชากิวตัวนี้นะมันจะมี buff ปาร์ตี้มี buff แบบว่าที่เขาเปิดกันกินชากิวเป็น buff กิวโนเวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องมีโต๊ะโต๊ะนี้เจหามาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเจตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะ นี่เห็นไหมถ้าเฟอร์นิเจอร์เราก็มีมาตั้งได้มีมาตั้งได้เห็นไหมตั้งปุ๊บ ใช้งานตกลงเลือกนะคะก็จะมี นี่อันนี้เป็นตู้เก็บของ เป็นแบบที่เก็บของนะนี่เห็นไหมเก็บของได้2ชิ้น นี่ฝาก เสร็จแล้วก็เอาคืน ประมาณนี้นะครับนิดหน่อยมันจะสูงกว่านี้แต่หลักๆอ่ะเราจะเอาไว้กิน ชากิวเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการกินชานะคะเราต้องมีโรบินฮูดตัวนี้ก่อนนะเพื่อจ้างมาเป็น เชฟ
A good employee is worth 10 mercenaries.
วิธีการ เป็นเชฟก็คือเรามานี่ว่าจ้างเห็นไหม เลือกได้ไม่งั้นจะว่าจ้างไม่ได้นี่ตัวโรบินฮูดนะคะเราว่าจ้างเลย เสียเงิน10M นะคะ10 ล้านนะเจจะเรียกเป็น M นะเพราะติดปากเรียกเป็น M ก็จะเรียกเป็น M มาตลอดนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนะคะมาเอาเงินมาให้สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยว warp เอาอีกตัวหนึ่งเอาเงินมาให้ก่อน โอเค ไอตัวเอาเงินมาให้ เพราะเงินไม่มี เงินไม่มีนะเอาอีกตัวมาให้เงินนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งมาให้เงินนะคะทั้งหมด10 ล้านนะคะในการว่าจ้างเป็นพ่อครัวนะพ่อครัวราคาสูง จริงๆเงินล้านเนี่ยมาหาไม่ยากนะในแอตแลนติก้ามันง่ายมากแต่นี่คือเราไม่ได้เตรียมไว้เพราะใช้กับอย่างอื่นไปแล้ว
A feast prepared by a chef.
เราว่าจ้างเลย
Just thinking about it makes my mouth water.
เขาบอกว่าให้ถอดของทั้งหมดออก นะเราก็กดคลิกที่นี่กดของทั้งหมดออกเลย เรียบร้อยนะคะเขาจะไปอยู่ในบ้านละ เราก็เข้าไปที่บ้าน ในบ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะก็คือว่าเราจะชวนเพื่อน เปิดให้เพื่อนเข้ามา นี่เจจะเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาเห็นไหมจะมีเพื่อนเข้ามาเพื่อจะมากินปาร์ตี้มากินชานะคะ Buff มันจะทับกันด้วยนะถ้าเกิดเรากินพวกนูเวลไปแล้วอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะทับกันนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องไปกินเยอะมากถ้ายังไอ้นี่อยู่ก็แบ่งคนอื่นหรือว่าเราจะไม่เปิดให้คนอื่นก็ได้นะคะอ่ะ ถามว่าเมื่อกี้นี้โรบินฮูดมันอยู่ที่ไหนยังไม่มานะคะนี่เราต้องมาที่นี่นะคะ นี่เห็นไหมเลือกหัวข้อนี้เลยกดที่รูปบ้านแล้วเลือกหัวข้อนี้นะคะ
Did you call me?
แล้วก็กด activate เข้ามาเลย มาแล้วเห็นไหม นี่
Did you call me?
มันก็จะมีให้เลือกนะคะโปรดจะมี skill ครับมีเรียนรู้ skill ครับเห็นไหมครับของตกปลาได้นะคะครับสร้าง ยาได้สร้างอาหารได้เห็นไหม แต่นี่เขาจะขอของขวัญเราด้วยนะ
Ugh, this is so annoying.
นี่ ขออันนี้นะคะ ไม่มีก็ไม่ให้นะคะไม่ต้องให้ก็ได้นะขอของขวัญไม่จำเป็นต้องให้เมื่อก่อนระบบบ้านมาใหม่ๆนี่ฮิตมาก เราจะมาทดสอบชากิวกันนะคะวิธีการเปิดก็คือนี่ กดไม่แสดงข้อความนี้อีกเราจะชวนใครบ้างเพื่อน สมาชิกในตี้เราก็กดเลยถ้าเราไม่อยากชวนใครเราไม่อยากบอกใครอ่ะเราไม่อยากบอกใครอันนี้เรา ถือว่าเราจะไม่บอกใครนะคะกดเลย จะมีเวลามาให้กินเห็นไหม จะมีเวลามาให้กิน อันนี้เราจะนะเพื่อนเราก็จะกินนี่ตัวเราอีกตัวหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเพื่อนเรานะกิน แล้วเราก็กินเหมือนกัน ค่ะ กินไปก็จะเป็นตัวแบบนี้ นะแล้วก็รอนะคะรอเวลา อย่าออกจากบ้านนะ เรารอเวลาอันนี้กินได้ทั้งหมด8ที่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง ดนตรีนะเพราะว่าเสียงก็ค่อนข้างดังปิดก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะเปิดไว้ก็ได้ เปิดอันนี้เปิดไปธรรมดานะคะเสียงมันก็จะไม่มีเสียงปาร์ตี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราเนี่ยเราได้ buff แล้วเนี่ย buff มันก็จะมาขึ้น ให้เราดูที่ ไปที่ My Info กดมั่วเลยเนี่ย ไปที่ My Info นะคะ นี่ buff มันก็จะมาขึ้นที่นี่ Effect เนี่ยจะมีข้อมูล Effect มีอะไร Effect ตัวละครเราสร้างวันไหนอะไรยังไงมีหมดนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นมานี่ เห็นไหมมันจะมาขึ้นที่นี่เนี่ยเห็นไหมเพื่อน EP level up นะคะ guild buff guild แล้วเดี๋ยวจะมี buff บ้านก็คือ buff ปาร์ตี้อันเนี่ย buff ชานี้นะคะที่เรามากินนี่คนไม่กินก็จะเป็นอย่างนี้คนที่กินก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะคะเป็นรูปตัวการ์ตูนอย่างนี้ เหลืออีก8คนนะคะจริงๆเราเปิดให้คนอื่นเข้ามากินก็ได้นะคะแต่เราจะไม่เปิดก็ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ อันนี้คือระบบบ้านนะคะเบื้องต้นก็คือจะมาแนะนำระบบบ้านในนี้บ้านจะตกแต่งได้นะคะแล้วก็จะมีนี่ตรงนี้มันจะเป็นที่งานไว้เราไว้ขุดไว้อะไรไว้ปลูกมันจะมีปลูกเป็น พืชนะคะแล้วก็จะมีเหมือง นะก็จะมีอะไรอีกไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วมี3อย่างมี3สิ่งนะจะเป็นไม้อีกอันหนึ่งนะจะเป็นการตัดไม้นะคะเอาไว้เป็นของไปค้าไปสร้างของอะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้คือระบบบ้านเบื้องต้นนะคะระบบบ้านเบื้องต้นนะแล้วเราสามารถจะยังมีแบบ เพิ่มเลเวลเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราต้องไปส่องบ้านคนอื่นอันนั้นจะเป็นลงรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะคะ จำเป็นต้องมีบ้านแน่นอนทุกคนต้องซื้อยังไงต้องใช้บ้านแน่นอนนะคะเพื่อในการ buff ทุกคนจะต้องเปิดนะคะวันหนึ่งจะเปิดได้1ครั้งนะคะจัดปาร์ตี้ได้1รอบ ค่ะโอเคนะคะ มันจะมี buff แบบ2อย่างนะเป็น buff guild กับ buff ธรรมดาอย่างนี้นะคะแต่ก็จะเปิดได้1รอบ อย่างละ1นะคะอย่างละครั้งวันหนึ่งเปิดได้รอบเดียวเท่านั้นนะเราก็ไปกินบ้านคนอื่นค่ะวันนี้แนะนำเพียงเท่านี้สำหรับระบบบ้านนะคะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม Jele Channel เราจะมีมาแนะนำผู้เล่นใหม่ๆจริงๆอ่ะอยากจะแนะนำผู้เล่นใหม่ผู้เล่นฟรีผู้เล่นที่ รู้แล้วก็ไม่เป็นไรแนะนำติชมเข้ามาได้ แต่สำหรับผู้เล่นที่ไม่รู้ก็มีนะคะ เจจะไม่ได้กักอะไรเลย เจจะบอกทั้งหมดนะคะ มีอะไรตรงใสถามได้หรือทักถามส่วนตัวได้ หรือถามในช่องคอมเมนต์ก็ได้จะมาตอบให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ พยายามแบบว่า จะเล่นพร้อมไปกับทุกคนจะไม่ได้รีบร้อนอะไรมากส่วนใครรีบก็ให้เขารีบไปก่อนไม่เป็นไรนะคะ เราเล่นที่หลังก็สบายเหมือนกัน ไม่ได้แข่งกับใคร ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม Jele Channel ด้วยนะ สวัสดีค่ะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ